สวัสดีครับทุกคน ในวิดีโอครั้งนี้ ผมจะมาสอนในสอนวิชาคณิตศาสตร์ หัวข้อค่าสัมบูรณ์ครับ ก็ค่าสัมบูรณ์หรือชื่อภาษาอังกฤษคือ absolute ของตัวเลขซึ่งเป็นจำนวนจริงใด ๆ นั้น ก็คือผลต่างระหว่างตัวเลขนั้นกับเลข0ครับ หรือก็คือค่าที่ได้จากการนำตัวเลขตัวหนึ่งนั้น มาทำให้เป็นค่าบวกครับ โดยสัญลักษณ์ของค่าสัมบูรณ์นั้น เราจะทำการครอบตัวเลขด้วยขีด 2 ขีดครับ ซึ่งด้วยความหมายของค่าสัมบูรณ์นี้ เราก็สามารถมองเป็นฟังก์ชันแบ่งกรณีได้ครับ เราจะพบว่า absolute x จะเท่ากับ x เมื่อ x นั้นมีค่ามากกว่า 0 หรือเท่ากับ 0 เมื่อ x มีค่าเท่ากับ 0 หรือมีค่าเท่ากับลบ x เมื่อ x น้อยกว่า 0 ครับ ก็สำหรับใครที่สงสัยนะครับว่าทำไม absolute สำหรับค่าที่ x น้อยกว่า 0 ถึงได้ลบ x นั้น ก็เป็นเพราะว่าค่า x ที่น้อยกว่า 0 นี้จะเป็นค่าที่ติดลบครับ ฉะนั้นเมื่อเราเอาค่าที่ติดลบนี้มาติดลบซ้ำกัน หรือก็คือคูณด้วยลบ 1 ค่าที่ได้ออกมาจะเป็นค่าบวกตามนิยามของค่าสัมบูรณ์เลยนะครับ ก็ค่าสัมบูรณ์นั้นก็มีสมบัติอยู่มากมายเลยนะครับ แต่ผมจะขอยกมาแค่ 4 สมบัติที่สำคัญก่อนนะครับ ซึ่งก็มีตามนี้เลยนะครับ เอาล่ะ เท่านี้เราก็มีความรู้เกี่ยวกับค่าสัมบูรณ์ที่เพียงพอต่อการนำไปแก้สมการ หรือแม้แต่อสมการแล้วนะครับ ฉะนั้นเรามาเริ่มจากการแก้สมการค่าสัมบูรณ์ก่อนนะครับ ก็สำหรับวิธีการแก้นั้น เราจะอาศัยนิยามของค่าสัมบูรณ์นะครับ โดยขั้นแรกนั้น เราก็จะเริ่มจากการแยกกรณีก่อนนะครับ ก็คือเราจะทำการแยกกรณีที่ค่าข้างในของค่า absolute นั้นมีค่ามากกว่า 0 กับกรณีที่ค่าข้างในของ absolute นั้นน้อยกว่า 0 ครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะอาศัยนิยามของค่า absolute นะครับ ก็ในกรณีที่ค่าข้างในของค่า absolute นั้นมากกว่า 0 เราจะปลด absolute ได้เป็นค่าบวกนะครับ ส่วนในกรณีที่ค่าข้างในของค่า absolute นั้นน้อยกว่า 0 เราก็จะปลดค่า absolute ได้เป็นค่าลบครับ ซึ่งหลังจากที่เราทำการปลด absolute แล้ว เราก็ทำการแก้สมการตามปกติจนได้คำตอบออกมาเลยนะครับ ก็สำหรับขั้นตอนสุดท้าย เราก็จะทำการเช็คเงื่อนไขหรือตรวจคำตอบครับ นั่นคือเราจะนำค่าคำตอบที่เราได้นี้ มาเช็คกับกรณีตั้งต้นนะครับว่าสอดคล้องกันหรือไม่ รวมทั้งนำคำตอบที่ได้มาลองแทนค่าดูนะครับว่าจะทำให้สมการนั้นเป็นจริงหรือไม่ พร้อมทั้งแยกตรวจคำตอบกรณีที่ค่า x เท่ากับ 0 ด้วยนะครับ โดยถ้าเราพบว่ากรณีที่ค่า x เท่ากับ 0 นี้เป็นจริง เราก็จะต้องรวมคำตอบที่ค่า x เท่ากับ 0 ด้วยนะครับ ก็เรามาลองทำแบบฝึกหัดกันดูนะครับ จงแก้สมการค่าสัมบูรณ์ absolute x ลบ5เท่ากับ 2x บวก1ก็ขั้นตอนแรกนั้น เราก็จะเริ่มจากการแบ่งกรณีก่อนนะครับ กรณีแรก ค่าข้างใน absolute มากกว่า 0 หรือก็คือ x ลบ5มากกว่า 0 นะครับ เราทำการย้ายข้าง เราจะได้อสมการเป็น x มากกว่า 5 ครับ ซึ่งในกรณีนี้เมื่อเราทำการปลดค่า absolute เราจะได้เป็นค่าบวกนะครับ เราจะได้เป็นบวกในวงเล็บ x ลบ5เท่ากับ 2x บวก1ครับ เมื่อเราทำการแก้สมการนี้ เราจะได้คำตอบเป็น x เท่ากับลบ6นะครับ ก็หลังจากแก้สมการได้แล้ว เราก็จะมาลองเช็คเงื่อนไขกับตรวจคำตอบดูนะครับ ก็เราจะพบว่าในกรณีนี้ x จะต้องมีค่ามากกว่า 5 นะครับ แต่คำตอบของสมการนี้กลับได้ x เท่ากับลบ6ซึ่งเราจะพบว่าขัดแย้งกับกรณีนี้นะครับ ฉะนั้น x เท่ากับลบ6นี้จะไม่เป็นคำตอบของสมการนี้ครับ และเพื่อความมั่นใจยิ่งขึ้น เราก็มาลองตรวจคำตอบก็ได้นะครับ โดยเมื่อเราลองแทนค่า x เท่ากับลบ6นี้ แล้วลองคำนวณสักเล็กน้อย เราจะพบว่าฝั่งซ้ายเป็น absolute ลบ11 ส่วนฝั่งขวาเป็นลบ11 ซึ่งเมื่อเราลองทำการหาค่า absolute นี้ เราก็จะได้เป็น 11 และลบ11 ครับ ซึ่ง 2 ตัวเลขนี้จะไม่เท่ากัน ฉะนั้นนี่จึงเป็นการตอกย้ำนะครับว่าค่า x ที่เท่ากับลบ6นี้จะไม่เป็นคำตอบของสมการนี้ครับ กรณีต่อไป กรณีที่ข้างในนั้นมีค่าน้อยกว่า 0 หรือก็คือ x ลบ5มีค่าน้อยกว่า 0 นะครับ เมื่อเราทำการย้ายข้าง เราจะได้อสมการเป็น x น้อยกว่า 5 ซึ่งการที่ค่าข้างใน absolute นั้นมีค่าน้อยกว่า 0 ตอนที่เราทำการปลด absolute นี้จะได้เป็นค่าลบครับ ฉะนั้นเราจะได้สมการเป็นลบในวงเล็บ x ลบ5เท่ากับ 2x บวก1ครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ทำการแก้สมการนะครับ เราจะได้เป็น x เท่ากับ4ส่วน3ครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะทำการเช็คเงื่อนไขของกรณีนี้ด้วยนะครับ เราจะพบว่า x นั้นต้องมีค่าน้อยกว่า 5 ซึ่งคำตอบของสมการนี้คือ4ส่วน3ซึ่งก็น้อยกว่า 5 จริงๆครับ และเพื่อความแน่ใจเราก็สามารถตรวจคำตอบได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งเมื่อเราลองแทนค่า x เท่ากับ4ส่วน3ในสมการนี้แล้ว เราก็จะได้เป็น absolute ลบ11ส่วน3กับ11ส่วน3ซึ่งให้สมการเป็น 11ส่วน3เท่ากับ11ส่วน3ซึ่งเป็นสมการที่สอดคล้องจริงๆครับ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายเราจะมาเช็คนะครับว่าที่ค่า x เท่ากับ0นี้จะทำให้สมการเป็นจริงหรือไม่นะครับ โดยเมื่อเราลองแทนค่าที่ x เท่ากับ0นี้แล้ว เราจะได้สมการเป็น absolute ลบ5เท่ากับ1โดยเมื่อเราทำการปลด absolute เราก็จะได้เป็น 5 เท่ากับ 1 ซึ่งเราจะพบว่าสมการนี้จะขัดแย้งนะครับ ดังนั้นกรณีที่ x เท่ากับ0นี้จึงไม่ใช่คำตอบของสมการครับ ฉะนั้นคำตอบของสมการค่าสัมบูรณ์นี้จึงมีค่าเดียวนะครับ ก็คือ4ส่วน3นั่นเองครับ ก็ต่อไปนะครับจะเป็นการแก้อสมการนะครับ ก็การแก้อสมการค่าสัมบูรณ์นี้เราก็จะยังใช้นิยามของค่า absolute อยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่เราก็มีวิธีลัดในการแก้อสมการนะครับ โดยถ้าเราพบว่าอสมการนั้นมีรูปแบบเป็น absolute ค่าหนึ่งไปเปรียบเทียบกับพจน์หรือนิพจน์ที่ไม่มีค่า absolute ซึ่งเราจะขอแทนด้วยตัว a นะครับ เราก็จะมีวิธีแก้ง่ายๆ ดังนี้นะครับ ก็สำหรับกรณีที่ absolute x นั้นมีค่าน้อยกว่า a เราสามารถทำการปลด absolute ได้เป็นอสมการลบ a น้อยกว่า x น้อยกว่า a ครับ ซึ่งเมื่อเราทำการลงบนเส้นจำนวนจริง เราก็จะพบว่าเซตคำตอบของอสมการนี้ จะเป็นค่าตั้งแต่ลบ a ไปถึง a โดยไม่รวมค่าที่ x เท่ากับลบ a กับ a ครับ เนื่องจากว่าเราใช้เครื่องหมายน้อยกว่าครับ แต่ถ้าเราใช้เครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับ เราก็อย่าลืมค่าที่ x เท่ากับลบ a กับ a ด้วยนะครับ กรณีต่อไป absolute x มากกว่า a เราสามารถปลด absolute ได้เป็น x มากกว่า a หรือ x น้อยกว่าลบ a ครับ ซึ่งเมื่อเราทำการวาดลงบนเส้นจำนวนจริง เราจะพบว่าเซตคำตอบของ x นั้น จะรวมค่าตั้งแต่ลบ infinity ไปยังลบ a union กับช่วง a ไปยัง infinity นะครับ ซึ่งแน่นอนครับ ในกรณีนี้เราก็จะไม่นับรวมค่า x เท่ากับลบ a กับ a ด้วยนะครับ พอเราใช้เครื่องหมายมากกว่า แต่ถ้าเราใช้เป็นเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับ เราก็อย่าลืมค่าที่ x เท่ากับลบ a กับ a ด้วยนะครับ ก็ถ้าสังเกตดีๆนะครับ เราจะพบว่าหลักในการปลด absolute ของกรณีเหล่านี้จะคล้ายกับเซตคำตอบที่ได้จากการแก้อสมการพหุนามเลยนะครับ ก็สำหรับการพิสูจน์ว่าทำไมกรณีเหล่านี้ถึงทำให้ได้เซตคำตอบแบบนี้นะครับ เราก็จะต้องใช้หลักการแก้อสมการค่าสัมบูรณ์ในกรณีทั่วไป หรืออาศัยนิยามของค่าสัมบูรณ์ครับ โดยเราจะมีหลักการดังนี้นะครับ ขั้นแรกเราจะพิจารณาเป็นช่วงๆ โดยมีค่าที่ absolute เป็นตัวแบ่งนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ทำการพิจารณาบนช่วงหรือกรณีนั้นพร้อมแก้อสมการครับ โดยเซตคำตอบที่ได้นั้นต้องนำมาตรวจสอบกับเงื่อนไขในกรณีนั้นด้วยนะครับ ก็ขั้นตอนสุดท้าย หลังจากที่เราแยกแก้อสมการตามกรณีต่างๆ เราก็จะเอาเซตคำตอบนั้นมายูเนียนกันครับ ก็สมมุติตัวอย่างนะครับ เราจะทำการแก้อสมการค่าสัมบูรณ์ใน absolute 2x ลบ5ส่วนด้วยใน absolute x บวก1ลบ1มีค่ามากกว่า 3 ครับ ก็จากอสมการนี้เราจะพบว่ามีค่า absolute อยู่ 2 ตัวเลยนะครับ ก็ขั้นแรกนั้นเราก็จะเริ่มทำการแบ่งกรณีกันก่อนนะครับ เราจะพิจารณาบนเส้นจำนวนจริงนะครับ โดยเราจะนำค่า absolute ในแต่ละพจน์มาทำการแบ่งช่วงนะครับ ก็สำหรับการกำหนดจุดแบ่งช่วงนั้น เราก็จะนำค่าใน absolute นั้นจับให้เท่ากับ0นะครับ ก็เริ่มจากพจน์แรกนะครับ absolute 2x ลบ5เราจะจับให้ 2x ลบ5เท่ากับ0ฉะนั้นจุดแบ่งช่วงอันแรกจะเป็นที่ค่า x เท่ากับ5ส่วน2ครับ ต่อไป absolute x บวก1เราจะจับ x บวก1เท่ากับ0ทำให้จุดแบ่งช่วงตัวต่อไปคือที่ค่า x เท่ากับลบ1ครับ เมื่อได้เช่นนี้แล้ว เราก็ค่อยๆพิจารณาเป็นช่วงๆนะครับ โดยช่วงแรกนั้น เราก็จะเริ่มพิจารณาที่ช่วงเปิดลบ infinity ปิดลบ1ครับ หรือก็คือกรณี x มีค่าน้อยกว่า หรือเท่ากับลบ1ครับ ก็สำหรับวิธีการปลดค่า absolute ในกรณีนี้ เราจะลองสมมุติตัวเลขง่ายๆขึ้นมานะครับ แล้วเราลองนำไปแทนค่าใน absolute นะครับ อย่างเช่น x เท่ากับลบ2นะครับ ซึ่งก็จะตรงกับเงื่อนไขที่ค่า x นั้นมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับลบ1ครับ เราจะพบว่าในส่วนของ absolute 2x ลบ5นี้ ข้างใน absolute 2x ลบ5จะได้ค่าติดลบครับทำให้เมื่อเราทำการปลดค่า absolute นี้ จะได้เป็นค่าลบครับ ส่วน absolute x บวก1นี้ เมื่อเราลองแทนค่า x เท่ากับลบ2ไป ค่า x บวก1นี้จะได้เป็นค่าลบ ฉะนั้นเมื่อเราทำการปลดค่า absolute เราก็จะได้ค่าลบเช่นกันนะครับ เราจึงได้อสมการเป็นลบในวงเล็บ 2x ลบ5ส่วนด้วยลบในวงเล็บ x บวก1ทั้งหมดลบ1มากกว่า 3 ครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ทำการแก้อสมการนะครับ โดยเราจะเริ่มจากการรวมค่าในตัวส่วนนะครับ เราจะได้เป็นลบ x ลบ2นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ทำการดึงตัวร่วมลบ1ออกมานะครับ เราจะได้เป็นลบ x บวก2ครับ เราจะพบว่าทั้งตัวเศษและตัวส่วนนี้จะเป็นพจน์ที่มีค่าติดลบนะครับ ฉะนั้นเราจึงทำการตัดตัวเศษและตัวส่วนที่ติดลบออกได้นะครับ เราจะได้เป็น 2x ลบ5ส่วนด้วย x บวก2มากกว่า 3 ครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ทำการย้ายข้าง เราจะได้เป็น 0 มากกว่า 3 ลบ 2x ลบ5ทั้งหมดส่วนด้วย x บวก2ครับ แล้วทำการจัดรูปอีกสักเล็กน้อย เราจะได้เป็น 0 มากกว่า x บวก11 ส่วนด้วย x บวก2นะครับ ซึ่งอสมการนี้จะให้เซตคำตอบเป็นเปิดลบ11 เปิดลบ2ครับ ซึ่งหลังจากที่เราได้เซตคำตอบนี้ เราต้องนำไปตรวจสอบกับเงื่อนไขของกรณีด้วยนะครับ นั่นก็คือค่า x นั้นต้องมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับลบ1ครับ ซึ่งเมื่อเราทำการตรวจสอบแล้วนะครับ เราจะพบว่าเซตคำตอบนี้สอดคล้องครับ ฉะนั้นที่ค่า x ในช่วงเปิดลบ11 เปิดลบ2นั้น จึงเป็นคำตอบของอสมการนี้ครับ แต่เท่านี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับ เราจะต้องพิจารณากรณีต่อไปนะครับ นั่นก็คือกรณีที่ลบ1มีค่าน้อยกว่า x น้อยกว่าหรือเท่ากับ5ส่วน2ครับ ก็การแก้อสมการในกรณีนี้เราก็จะใช้หลักการคล้ายๆกับกรณีก่อนหน้านั้นนะครับ เราก็จะเริ่มจากการสุ่มตัวเลขที่สอดคล้องกับกรณีนี้นะครับ อย่างเช่น x เท่ากับ 0 แล้วพิจารณาว่าที่ค่า x เท่ากับ 0 นี้จะทำให้ค่า absolute ในแต่ละพจน์นั้นเป็นค่าบวกหรือเป็นค่าลบ เพื่อใช้ในการพิจารณาในการปลดค่า absolute ครับ ซึ่งในกรณีนี้เราก็จะปลด absolute ได้เป็นลบในวงเล็บ 2x ลบ5ส่วนด้วยในวงเล็บ x บวก1ลบ1มากกว่า 3 ครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการแก้อสมการนะครับ เราจะจัดรูปได้เป็น 0 มากกว่า x ลบ1ส่วนด้วย x ครับ ซึ่งอสมการนี้จะให้เซตคำตอบเป็นเปิด 0 เปิด 1 ครับ และเมื่อเราทำการตรวจสอบกับเงื่อนไขของกรณีนี้นะครับ ก็คือลบ1น้อยกว่า x น้อยกว่าหรือเท่ากับ5ส่วน2ครับ ซึ่งเราจะพบว่าเซตคำตอบเปิด 0 เปิด 1 นี้จะสอดคล้องกับเงื่อนไขของกรณีนี้ครับ ฉะนั้นเซตคำตอบนี้จึงเป็นส่วนหนึ่งของอสมการค่าสัมบูรณ์นี้ครับ แล้วก็กรณีสุดท้าย นั่นก็คือกรณีที่ x มากกว่า5ส่วน2นะครับ เราทำการสุ่มตัวเลขที่สอดคล้องกับเงื่อนไขกรณีนี้นะครับ อย่างเช่น x เท่ากับ 3 แล้วเราลองแทนค่า x เท่ากับ 3 เข้าไปในค่า absolute แล้วทำการพิจารณาปลดค่า absolute ออกมานะครับ เราจะได้เป็น 2x ลบ5ส่วนด้วย x บวก1ลบ1มากกว่า 3 ครับ เมื่อเราทำการแก้อสมการนี้ เราจะได้เป็น x บวก5ส่วนด้วย x น้อยกว่า 0 ซึ่งจะให้เซตคำตอบเป็นเปิดลบ5เปิด 0 ครับ จากนั้นเราจะนำมาตรวจสอบกับเงื่อนไขของกรณีนี้นะครับ นั่นก็คือ x ต้องมากกว่า5ส่วน2ครับ ซึ่งเราจะพบว่าเซตคำตอบของอสมการนี้จะไม่สอดคล้องกับเงื่อนไขนะครับ ฉะนั้นช่วงคำตอบ x เปิดลบ5เปิด 0 นี้ จึงไม่เป็นส่วนหนึ่งของเซตคำตอบของอสมการค่าสัมบูรณ์นี้ครับ ดังนั้นท้ายที่สุดแล้วเซตคำตอบของอสมการค่าสัมบูรณ์นี้ เราจะได้มาจากการนำเซตคำตอบในแต่ละกรณีมายูเนียนกันนะครับ เราจะได้ว่าเซตคำตอบคือ เปิดลบ11 เปิดลบ2ยูเนียนกับเปิด 0 เปิด 1 นั่นเองครับ ก็ก่อนจะขึ้นสรุปนะครับ ผมก็จะให้พวกคุณไปลองพิสูจน์เซตคำตอบที่ได้จากการแก้อสมการแบบลัดที่ผมสอนก่อนขึ้นกรณีทั่วไปครับ ส่วนเฉลยนั้นผมจะไม่มีให้นะครับ เพราะผมจะให้พวกคุณลองฝึกคิดกันเองนะครับ และนี่ก็คือสรุปทั้งหมดของวิดีโอครั้งนี้ครับ ก็สำหรับเนื้อหาเรื่องค่าสัมบูรณ์ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอครั้งนี้นะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีนะครับ